มารู้จักกับน้องกระสอบ แมววัย2 เดือนกว่ากันนะคะ
แมงท้องนั้น ว่ารู้
เออนะ
ระวังยะ
เข้าไปอ่ะ
แมวกระสอบเป็นแมวที่ซนมากค่ะ ชื่อกระสอบมีที่มาจากคนข้างบ้าน ป้าข้างบ้านนะคะ อยากได้ ไม่ยอมให้ แล้วเราก็จะกลับบ้าน พอจะกลับบ้านเจ้าของแมวก็เอาแมวใส่กระสอบวิ่งมาให้ที่รถเลยค่ะ ก็เลยชื่อว่าน้องกระสอบ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นตัวเมีย อยู่ไปอยู่มา มันมีกระจูกลายเป็นน้องแมวตัวผู้เฉยเลย ดูไม่เป็นค่ะ ซนมาก ซนตลอดเวลาเลยค่ะ
<laughs> อีพัด
กระสอบ ก็สู้นะ มาอยู่แป๊บเดียวก็สนิทกับหมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ด้วยค่ะ เวลานอนก็เหมือนเด็กต้องขยำขยำผ้าก่อนนอน
รีวิวการนอนของกระสอบ
กว่าจะหลับขยำขยำกันอยู่นานมากเลยค่ะ
ต้องเล่นผ้าก่อนหลับ
เหมือนเด็กน้อย ที่แสนดื้อและซน หลับแล้วค่ะ เล่นแป๊บเดียว สงบ
หลังจากขายทุเรียน บ้านเลขที่ 555/5 ค่ะ
น้องกระสอบคือแมวแสนซนที่น่ารักนะคะ